ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Starions แบรนด์มอเตอร์ไซค์ของคนไทย กับการเปิดตัวมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ล่าสุดนั่นก็คือ Makina 250 SP ซึ่งได้เปิดตัวครั้งแรกวันที่ 12 มีนาคม 2562 และเปิดตัวอีกครั้งหนึ่งอย่างเป็นทางการในงานมอเตอร์โชว์ 2019 ด้วยราคาค่าตัว 85,900 บาท นับเป็นความคุ้มค่าคุ้มราคาเป็นอย่างยิ่ง โดยได้มีการประกาศท้าชนกับ Kawasaki W175 ด้วยออปชั่นต่างๆที่เหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัด โดดเด่นด้วยเครื่องยนต์ขนาด 250 ซีซี ที่ใหญ่กว่า W175 ให้พลังแรงบิดที่มากกว่า และมี 6 เกียร์ รวมถึงโครงสร้างตัวถังแบบท่อเหล็กกลม Double Cradle Frame ที่สวยงาม แข็งแรง และเหนือชั้น นอกจากนี้แล้วยังมีระบบกันสะเทือนหน้าแบบ Upside Down ดิสเบรกหน้าคู่ ดิสเบรกหลัง มีคุณผู้ชมหลายท่านสงสัยเรื่องของโครงสร้างเฟรมตัวถังแบบ Double Cradle Frame นะครับว่าเป็นแบบไหน มีจุดเด่นอย่างไร วันนี้ลองมาดูกันนะครับ เพราะบังเอิญว่าที่บูธของ Starion นั้นได้มีการนำเฟรมมาแกะเปลือยโชว์ให้ดูกันอย่างชัดๆว่าเฟรมเปลคู่นั้นสวยงาม แตกต่างจากเฟรมเปลเดี่ยว หรือว่า Single Cradle Frame นั้นอย่างไรกันบ้าง คุณผู้ชมสังเกตดูจะเห็นนะครับว่าจากคอเฟรมลงมาด้านล่างนั้นจะมีท่อเหล็กกลม 2 เส้น หรือว่า 2 แท่งลงมาคู่กัน นี่แหละครับคือ Double Cradle Frame ทรงเปลคู่ ดูกันชัดๆนะครับว่าจากคอเฟรมลงมาท่อเหล็กกลมนั้นจะลงมายาวๆนะครับลงมาอุ้มเครื่องยนต์ด้านล่าง และก็ย้อนขึ้นด้านบน เชื่อมกับ main frame ด้านบนอีกทีหนึ่งนี่แหละครับคือเฟรมเปลคู่ที่ถือว่ามีความแข็งแรงเป็นเหล็ก 2 เส้นนะครับไม่ใช่เหล็กเส้นเดียวที่แตกต่างจากเฟรมเปลเดี่ยว ซึ่งนอกจากจะมีความแข็งแรงทางโครงสร้างที่เหนือกว่าแล้ว ยังช่วยลดแรงสั่นของเครื่องยนต์ได้น้อยลงนะครับซึ่งจะทำให้เครื่องยนต์นั้นเบามือขึ้น ขับขี่แล้วเบาสบาย ไม่สั่นถึงปลายแฮนด์ นี่แหละครับคือจุดเด่นที่หลายคนนั้นยังไม่ทราบ และผมเองนำให้ชมกันในวันนี้ก็เพื่อเห็นดูว่านะครับเฟรมเปลคู่เนี่ยหน้าตาเป็นอย่างไร นอกจากนี้แล้วนะครับ main frame ด้านบนจากคอเฟรมไปถึงเปลท้าย จะเห็นว่ามันเป็นท่อเหล็กกลมคู่เหมือนกัน จากคอเฟรมไปที่ท้ายเป็นท่อเหล็กกลมนะครับสองฝั่งฝั่งละ1เส้น ด้านล่างก็มีอีก2เส้น จะเห็นว่านี่คือความแข็งแรงทางโครงสร้างที่เหนือกว่าเฟรมเปลเดี่ยวของค่ายอื่นๆ ในแง่มุมของการออกแบบดีไซน์เฟรมท่อเหล็กกลมแล้วต้องถือว่าเฟรมแบบ Double Cradle Frame นั้นเป็นเฟรมที่สมบูรณ์แบบที่สุด เพราะฉะนั้นนะครับคุณผู้ชมที่สนใจเรื่องของความสวยงาม ความแข็งแรง นี่เลยครับเฟรมเปลคู่ที่ถือว่าทำได้ดีทีเดียว นับเป็นครั้งแรกของการออกแบบรถมอเตอร์ไซค์แนวสปอร์ตคลาสสิกที่ทาง Starion ได้สร้างขึ้นมา อีกจุดหนึ่งที่แตกต่างจากค่ายอื่นๆ ก็คือเรื่องของ ท่อไอเสียครับ ท่อไอเสียของ Stallion ในครั้งนี้เป็นแบบสเตนเลสที่มีความหนาถึง 3 ชั้น ซึ่งจะทำให้มีความทนทานต่อความร้อนที่ดีขึ้น ไม่หมองคล้ำ ไม่ไหม้นะครับหรือไม่ดำเร็วเกินไป และปลายท่อไอเสียก็แน่นอนครับเป็นสเตนเลสทั้งใบ นับได้ว่าเป็นความตั้งใจความพยายามของ Stallion อย่างแท้จริงนะครับในการพัฒนามอเตอร์ไซค์ในครั้งนี้ ทั้งโครงสร้างเฟรมตัวถัง รวมถึงท่อไอเสียที่มีความทนทาน นอกจากนี้แล้วในส่วนของระบบกันสะเทือนหน้าแบบ Upside Down ก็เป็นจุดขายสำคัญของ Stallion Makina 250 SP สังเกตดูจะเห็นนะครับว่ามันมีกระบอกโช้คอัพสีทองโดดเด่น แกนโช้คอัพขนาดใหญ่ถึง 41 มิลลิเมตร ดิสเบรกหน้าคู่นะครับแบบ Radial Mount 4ลูกสูบต่อข้าง ให้ความสวยงามเป็นอย่างยิ่งนะครับใครที่ขับขี่มอเตอร์ไซค์แนวนี้ดิสเบรกหน้าคู่เป็นจุดขายที่ดีมาก ดูแล้วแน่นนะครับดูแล้วมันสวยงามนะครับกับช่วงหน้าที่สอดรับกับดีไซน์ของตัวรถที่มีความคลาสสิกหรือว่าเป็น cafe racer อย่างแท้จริง และในส่วนของโช้คหลังแบบคู่ ซึ่งเป็นโช้คอัพแก๊สมีกระปุก sub tank ที่ให้ความสวยงาม ปรับสปริงแบบ strut ก็คือเป็นเกลียวหมุน รวมถึงปรับความสูงโช้คอัพได้ นี่คือจุดเด่นของ Makina 2 SP อีกจุดหนึ่งที่หลายคนนั้นยังไม่ทราบ ต้องมาดูกันต่อไปครับว่า การก้าวย่างครั้งสำคัญของ Stallion ในครั้งนี้ กับการเปิดตัว Makina 2 SP จะเป็นอย่างไร ติดตามความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ